สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับ รายการ Mr. PK Review ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ผมพาทุกท่านมารีวิว สินค้าอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
The crazy kids, we are the crazy people.
ไหลลื่นอยู่นะ ลื่นอยู่ลื่นอยู่ ครับใช้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกัน นี่นะครับ ว้าว ของใครวะเนี่ย อ่ะโอเคนะครับ เมื่อเราแกะออกจากหีบห่อแล้วนะครับ tablet ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็สั่งมาจาก TikTok นะครับ ในราคา 1,720 บาทนะครับ แต่ว่าพูดถึงถ้าเป็นในลักษณะของพวกที่มันเป็นแท็บเล็ต PC เนี่ยก็ราคาก็จะค่อนข้างสูงนะ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในภาพรวมของแท็บเล็ตตัวนี้กันนะครับ แท็บเล็ต PC นะครับ1เทราไบต์นะครับ16กิก อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราดูที่ด้านหลังกัน ด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Android 12 นะครับProfessional Software นะครับ หน้าจอ 10.1 นิ้ว HD Screen นะครับ Dual Camera นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องนะครับ เป็น Dual Camera 8 ล้านนะครับ แล้วก็มี เรียนะครับ ก็คือกล้องหน้า 8 ล้าน กล้องหลัง 13 ล้านนะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ขนาดใหญ่นะครับ เป็น Big Battery นะครับ 6,000 มิลลิแอมนะครับ แรมอยู่ที่ 16 กิก ROM อยู่ที่1เทราไบต์นะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้ง บลูทูธแล้วก็ Wi-Fi นะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ ต่อมานะครับ เรามาดูที่ตัว ด้านข้างของเจ้ากล่องนี้นะครับ ก็จะมีสี gray นะครับ สีเทา สี blue สีฟ้านะครับ สี silver ก็คือสีเงิน สี gold สีทอง แล้วก็สี green ก็คือสีเขียวนะครับ ที่เราสั่งมาจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกัน อ่ะโอเคครับ เมื่อกี้นะครับเราก็ได้ไปดูแล้วนะครับ ในภาพรวมของตัวแพ็กเกจนะครับ ว่าเจ้าแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ PC ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มาเราไปเปิดดูนะครับ โอเคแรกที่เราได้มาก็คือเจ้าตัว แท็บเล็ตนะครับ ตัวนี้นะครับขนาด 10 นิ้วนะครับ ยี่ห้อ Shoudom นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามันอะไรยังไงแบบไหนนะ มันจะทำได้ตามที่เขาพูดมากันหรือเปล่านะครับ ว่ามันสามารถเล่นเป็น PC ได้ มันสามารถ เล่นโซเชียลได้ สามารถทำนู่นทำนี่ทำงานอะไรได้นะครับ นี่ครับ ยี่ห้อ H H S สิงคโปร์ H ฮ่องกงนะครับ OU นะครับ Shoudom นะครับ Mobile Internet Device with Android OS Charge DC 5 V 5 โวลต์ถึง 2.0 แอมป์ Max นะครับ นี่ อันนี้ก็คือตัว แท็บเล็ตนะครับ ตัวที่ <coughs> เราจะเอามาใช้งานนะครับ ก็มีกล้อง นะครับ 3 ตัวนะครับ แต่ไม่รู้ว่ากล้องจริงหรือกล้องหลอกนะ ต้องไปดูกันอีกรอบหนึ่งว่าเป็นกล้องจริงหรือกล้องหลอกนะ นี่คือตัว แท็บเล็ตนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดู accessory ที่แถมมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฟิล์มกันรอยนะครับ ฟิล์มกันรอยก็คือฟิล์มที่เอาไว้ติดนะครับ หน้าแท็บเล็ตเพื่อป้องกันไม่ให้แท็บเล็ตเวลาเราเล่นเป็นรอยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว กระเป๋านะครับ กระเป๋าตัวนี้ก็จะเอาไว้ใช้ในกรณีที่เราจะ พกพานะครับ หรือว่าจะใช้เป็นตัว ใช้ป้องกันไม่ให้ตัวแท็บเล็ตของเราได้รับความเสียหายนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นกระเป๋า ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียว ต่อมานะครับชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ สายชาร์จนะครับ เป็นหัว Type C เรียบร้อยนะครับ สายชาร์จ นี่ครับสายชาร์จนะครับ เป็นหัว Type C เรียบร้อยนะครับ เป็นหัว USB Type C นะครับ ก็ความยาวก็น่าจะประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ไอหูฟังนะครับ หูฟังก็เป็นหูฟังทั่วๆไปนะครับของ YS นะครับ headset นะ Equator นะครับ เป็น YS นะครับของยี่ห้อ YS เนาะ แล้วก็ตัวถาดใส่ซิมนะครับ ถาดซิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิม ไมโครซิม มินิซิมนะครับ แล้วก็ซิมใหญ่นะครับ พร้อมกับตัวพอร์ตซิมด้วยนะ ของ Nusi นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรที่ตั้งของแท็บเล็ต เป็นที่ตั้งแบบไหน อ๋อ แบบง้างออกอย่างเงี้ยนะครับ นี่แบบนี้ตั้งแบบนี้แล้วก็เอาแท็บเล็ตค้าง ตั้งได้จริงปะวะทำไมมันเล็กจัง แล้วก็เอา tablet ค้างแบบนี้ อ๋อได้ครับได้ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของคู่มือนะครับ คู่มือตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือภาษาอังกฤษนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครเป็นมือใหม่ก็เอาไปอ่านให้ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ถ้าเกิดอ่านภาษาอังกฤษออกนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของสาย เขาเรียกว่าสายหัวแปลงนะครับ จาก พอร์ต Type C ให้กลายเป็น USB นะครับ ก็อาจจะเอาไปเชื่อมต่อกับพวกเมาส์พวกอะไรเมาส์ไร้สายอะไรนี้ได้นะครับ ก็ สามารถที่จะแปลงกันได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของปากกานะครับ ปากกาตัวนี้ก็จะเป็นปากกาเขาเรียกว่าเป็นปากกาที่เอาไว้ จิ้มหรือว่าเอาไว้ ใช้กับตัวแท็บเล็ตนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่าไปดูกัน แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับ ตัวนี้ก็จะมีกำลังอยู่ที่ เดี๋ยวนะ input 100ถึง240 โวลต์นะครับ AC 50ถึง60 เฮิรตซ์ 0.3 แอมป์นะครับ กำลังไฟ output อยู่ที่ 5 โวลต์นะครับ หรือ 2.0 แอมป์นะ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นตัวคีย์บอร์ดนะครับ ตัวคีย์บอร์ด ตัวนี้ก็เป็นคีย์บอร์ดบลูทูธนะครับ คีย์บอร์ดบลูทูธสามารถเชื่อมต่อกับตัว แท็บเล็ตหรือว่าอาจจะเชื่อมต่อกันกับตัวพวก PC Notebook อะไรได้นะครับ ก็เป็นบลูทูธนะ ก็เปิดตรงนี้ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบใช้งานกัน โอเคนะครับ เมื่อกี้เราก็ได้ไปทำการนะครับ ดูแล้วว่าแท็บเล็ตนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นอย่างไรในภาพรวมของตัวแท็บเล็ตตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าเป็นแท็บเล็ตที่เอาไว้ใช้งานในเรื่องของ พวกงาน Microsoft Office หรือว่าจะเปลี่ยนจากแท็บเล็ตเป็น PC ก็ได้นะครับ ตัวนี้ขนาดหน้าจออยู่ที่ 10 นิ้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำการเปิดใช้งานกันนะครับ เปิดไซส์ระบาดเนี่ย อ๋อ นี่นะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับ เปิดแช่ ปึ๊บ นี่ครับ มาแล้ว เป็น MediaTek นะครับ เป็นของ MediaTek มันก็จะคล้ายๆกันกับตัวที่ผมเคยใช้งานมาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น Android 12 แล้วนะครับ ขนาด 1 เท นะครับ เดี๋ยวดูกัน มาดูกันว่ามันจะใช้ระยะเวลาในการเปิด เร็วไหม นี่ครับมาละ ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะใช้ปากกาตัวนี้เป็นการ ควบคุมนะ โอเคครับ หลังจากที่เราได้ไปดูตัวเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทดสอบศักยภาพกันนะครับ โอเคในเรื่องของความลื่นไหลเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเจ้า tablet ตัวนี้ก็ถือว่า โอเคอยู่นะ ในเรื่องของความลื่นไหลนะครับ นี่ครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้เอาตัวพลาสติกห่อจากตัว เคสนะครับ หรือว่าตัวหน้าจอออกนะครับ ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะลื่นไหลนะ นี่ นะครับ ค่อนข้างที่จะลื่นไหล ก็สามารถใช้งานได้ทั่วๆไป นะครับ ส่วนในเรื่องของเกมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เราต้องทำการทดสอบแล้วก็ ไอ้นั้นไปก่อนนะครับ ต้องทำการดาวน์โหลดออกมาก่อน เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่า เกมที่ เล่นได้มันมีเกมอะไรบ้าง แล้วก็ พวก Free Fire พวก ROV พวกอะไรเนี่ยมันสามารถเล่นได้ไหมนะครับ ก็ต้องไปดูกัน โอเคนะครับ ก็ถือว่าความเร็วใช้ได้ครับ ความเร็วใช้ได้ นี่ครับ ไหลลื่นอยู่นะ ลื่นอยู่ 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 ลื่นอยู่ครับ ใช้งานได้ โอเค ความละเอียดของตัว วิดีโออยู่ที่
รายการ
1080p ดูนะครับ
เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย กับเรียนท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ
อันนี้ไอตัว
ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยกับรายการ 1วัน1 เคล็ดลับกับมิสเตอร์พีเคนะครับซึ่งแต่ละวันนั้น
อันนี้เขายังไม่เอาออกนะครับ ไอตัว ฟิล์มหรือว่าตัวที่มากับ
นะครับ ผมก็จะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากทุกท่าน
ปกป้องจอเนี่ยยังไม่ได้เอาออกนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเคล็ดลับ ICT หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ส่วนนี้นะครับผมก็จะมีเคล็ดลับมาฝากทุกท่านเหมือนเช่นเคย จะเป็นอะไรนั้นไปดูกันเลย
อ๋อ มัน
ก่อนที่ท่านจะเข้าชมวิดีโอนะครับ
เรายังไม่ได้เอาไอตัวนี้ออก มันก็เลยทำให้ดูแบบไม่ค่อยชัดนะครับ
ผมขอฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์
ก็
กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับ
มันก็เลยเป็นแบบเหมือนกับ หน้าจอเป็นแบบตะข่าย
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และ
โอเคนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราเข้ามาดูที่ตัวข้างในของเจ้าตัว tablet ตัวนี้กันนะครับ มันอาจจะมีแสงสะท้อนนิดนึงนะครับ ก็ในส่วนของเจ้าตัว ระบบนะครับ Android นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ระบบ Android ของมันว่าระบบภาษาการคำนวณข้อมูลอัปเดตเนี่ยนะครับ เป็นตัวไหน นะครับ เกี่ยวกับ PC เกี่ยวกับ tablet ตัวนี้เป็น P60J นะครับ นี่ครับ สถานะของแบตเตอรี่เครือข่ายข้อมูลนะครับ โมเดลก็คือ P60J นะครับ เวอร์ชัน Android 11.0 นะครับ ไม่ใช่ 12 นะ ระดับ patch ความปลอดภัย Android 1 มีนาปี 2024 นะครับ เวอร์ชัน Baseband นะครับ Baseband นะครับ ตัวนี้จะเป็น Molly LR11 นะครับ เวอร์ชัน Kernel นะครับ จะเป็น 3.160 นะครับ หมายเลขบิลนะครับ ตัวนี้ก็จะตามนี้เลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ ตัว พื้นที่นะครับ หน่วยความจำ ตอนนี้นะครับ พื้นที่ทั้งหมดนะครับ ใช้ไป 4.52 กิกะไบต์นะครับ ใช้ไปจากจำนวน 1 เทราไบต์นะครับ ก็คือพื้นที่ทั้งหมดของ tablet นะครับ 1 เทใช้ไป 4.152 นะครับ คิดเป็น 1% ที่ใช้งานอยู่ณขณะนี้นะครับ รูปภาพก็ยังไม่มี เพลงเสียงก็ยังไม่มี เกมก็ยังไม่มีแอปนะครับ ยังไม่มีอะไรยังไม่มีนะครับ ก็ไอ้พวกนี้เราสามารถไปโหลดเองได้นะ ตัวจัดการข้อมูล ตัวจัดการข้อมูลเก็บข้อมูล เก็บของคุณ โอเคนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า tablet ตัวนี้ โอเคนะครับ ก็ถือว่าความเร็วใช้ได้ครับ ความเร็วใช้ได้ นี่ครับ ไหลลื่นอยู่นะ ลื่นอยู่ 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 ลื่นอยู่ครับ ใช้งานได้ โอเค ลองไปดูฟังเสียงกัน ลองฟังเสียงกัน
ไม่ว่าจะมีปัญหาผิวอะไรก็คือวนกลับมาใช้ตลอดตัวนี้เขาออกมาเพื่อซ่อมแซมผิวโดยเฉพาะไม่มีผลเลยหายเกลี้ยง
เสียงพอได้นะครับ เสียงพอได้ เดี๋ยวเรา นี่ครับ ขนาดภาพที่ได้ก็ จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ไม่ถึงกับ ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ก็พอได้ ถ่ายออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ PK House Studio
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับผมมิสเตอร์พีเคนะครับกับช่อง PK House Studio นะครับครับช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ปีกระต่าย 2566 แล้วนะครับ ก็ทางช่องเรานะครับก็ต้องขออวยพรนะครับให้กับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง PK House Studio นะครับ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ เจริญทั้งในที่การงานนะครับ และทุกๆด้านของชีวิต คิดสิ่งไหนประสงค์สิ่งใดนะครับ ก็ขอให้สมหวังดังความมุ่งมั่นปรารถนา มีวาจาเป็นประกาศสิทธิ์นะครับทำการค้าขายก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา และสุดท้ายก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า tablet นะครับตัวนี้นะครับที่ผมได้ทำการสั่งซื้อแล้วก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็แกะกล่องมาพร้อมกันเลยนะครับ เขาบอกว่านะครับหน้าจออยู่ที่ 10 นิ้วนะครับ เดี๋ยวนะ ใช่ไหม กล่องหลัง อ๋อ อยู่นี่ นี่นะครับ ก็อุปกรณ์ที่ได้แถมมาก็ 10 อย่างนะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับอยู่ที่ 10.1 นิ้วนะครับ HD นะครับ ก็คือเป็นแบบ Full Screen นะครับ หรือว่าเป็นแบบสไลด์นะครับ หน้าจอนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่ผมได้มารีวิวในวันนี้ ก็หวังเป็นยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังหาซื้อ tablet อยู่นะครับ ก็ช่องทางนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถที่จะมาดู ในภาพรวมของสิ่งที่สั่งซื้อมานะครับ ว่ามันใช้งานได้จริงไหม แล้วก็คุณภาพในภาพรวมเป็นยังไง วันนี้ผมก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นสินค้าที่ผมสั่งมาที่จะทำเป็น ของขวัญวันเกิดให้กับลูกชายนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า ใครสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถดูรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับกำลังหา tablet ไว้ให้ลูกชายไว้เรียนไว้อะไรเนี่ยก็ตรงนี้ก็เข้ามาดูแล้วก็เพื่อเป็นข้อมูลในการพิจารณาในการสั่งซื้อนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมมิสเตอร์พีเคนะครับกับรายการ Mr. PK Review นะครับก็ขอพาทุกท่านมารีวิวเจ้า tablet นะครับของตัวนี้ของเป็น ยี่ห้ออะไรนะ Shoudom นะครับ มาจากช่องทาง TikTok นะครับ ก็เดี๋ยวก็ขอนำมาฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ